สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่พวกเรานาคเล่นน้ำนะครับ กับหางนกยูงของพวกเรา
เอ้ย
วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการมัดหางนกยูงสไตล์นาคเล่นน้ำนะครับ
ผม
แล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ พวกเราก็จะเป็นเราจะทำให้หางนกยูงหันไปในทางทิศเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เราจะใช้ก้านยาวก่อนนะครับ ก้านยาว
อืม
แบบเรียงมาให้ได้ประมาณ10ก้าน
อืม
ครบยัง อุปกรณ์ก็จะมีแค่เทปใสกับกรรไกรนะครับในการตัดแต่งนะครับ
อืม นี่ครับเราก็ได้
เทปใส
ในการมัดนะครับจะ
เอาอันนี้
จำเป็นไม่จำเป็นก็ได้ครับถ้าใครมีความสามารถแต่ว่า
มัน
ถ้าจะให้ดีนะครับเอาตัวใส่ก่อนลูกเอาตัวใส่ก่อน ถ้าจะให้ดีนะครับต้องเป็น2คนนะครับในการมัดหางนกยูงนะครับมันจะได้แน่นนะครับ นะครับนี่คือวิธีการดึง อันนี้ชั้นแรกนะครับชั้นใหญ่สุดยาวสุดนะครับ ดึงแน่นๆนะครับ แน่นๆ หันหน้าเข้าไปหากันนะครับ ชั้นแรกนะครับแน่นๆเราจะรัดตรงนี้ด้วยแล้วก็ต้องไปรัดตรงปลายด้วยนะครับป้องกันการเคลื่อนไหว การขยับเขยื้อนนะครับของหางนกยูง นี่แหละครับ นี่ครับได้แล้วครับ หนึ่ง ได้แกนมาแล้วหนึ่งแกนครับผม แซมมาเบิ่งไหม เอาขาไปแล้วเตะเตะเตะ
อะไรไม่ใช่หรอ
มันขาหางนกยูง โอเคนะครับยกโชว์
ต่อไปเราก็จะใช้หางนกยูงที่มีขนาดเล็กลงมาอีกระดับหนึ่งตามลำดับไปเรื่อยๆครับผม
โอเค ไซส์ไหนครับ จะเป็น
ไซส์นี้เสร็จไปแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น
ไซส์
ไซส์นี้ครับผม
ตัดทั้งสองอันครับ
อ๋อ หนักไปหน่อย ต่อไปใส่ไหน
ถัดจากตัวนี้มันสีลงมาอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ลงมาเรื่อยๆ
อ๋อ
มันบ่เป็นใส่ของฝั่งมันร่วมของ ฝั่งมันเป็นประเภท
และนี่นะครับก็คือผลงานของพวกผมนะครับผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาไปใส่
สวยกว่าทุกคู่ที่ทำมาเลยนะครับเห็นไหมโอ้โหอันนี้สวยกว่าเยอะเลยโอ้ย
โอ้
อยากจะโม้
นะ
ทำกี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเต็มเต็มครับ
อันเดียวเนี่ย1 ชั่วโมง เอามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
กว่าจะได้คู่ข้างหนึ่งเนี่ยโอ้โห
1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงผ่านไป
สวยกว่าแล้วทำไมอันนี้มันหนากว่าครับ
มันน่าจะ50กว่า
อ๋อ
หรือไม่ก็อันนี้ก็แค่40นับผิดหรือเปล่า
ถูกครับถูก
นับผิดหรือเปล่า
ถูกถูก
เอาแล้ว
เลื่อนขึ้นเรื่อยๆเลื่อนขึ้นเรื่อยๆไง
ใช่
มันเริ่มแล้วเริ่มคิดมากแล้ว
มันเห็นอยู่บอกมันเลื่อนขึ้นเรื่อยๆ
พี่แม็กบอกให้ทำแบบใหม่ก็คือแบบ
ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งนี้ส่วนหนึ่งมันขนาดบ่เท่ากัน
ไม่งั้นวะรุ่นนะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับผมที่เพจ
เอา
นาคเล่นน้ำนะครับผมก็จะมี TikTok นาคเล่นน้ำแล้วก็ IG แล้วก็ YouTube ด้วยครับผม
แงว แงว
วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ
เอาหัวไปด้วยไปเอาตัวอย่างเดียวไม่ได้นะกูเอาหัวไปด้วยไป ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปสิ